ได้ได้แค่นี้ เขียนขนาดนี้อยากให้ดื่มน้ำสักนิดนึง
เฮ้ย
นะครับผม
เมาแล้วแตกสาวมาก
ก็
เมาแล้วแตกสาวนะ
ตะคริวกินพระโถเลย ตอนเริ่มมันเท่แต่ตอนเลิกมันตลกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ร้องเพลงกันนะอะไรนะ หล่อมาก หล่อไม่เท่าคนของใจเธอหรอกจ้ะ ไม่มี ยืนอยู่ข้างเปล่าไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวมีขวดโยนขึ้นมาไม่เอานะครับผม ขอให้ดื่มน้ำใช่ไหม ดื่มตรงนี้ด้วย This is concert not drinking water show นะ วินเนอร์เรามีเวลาเหลือเท่าไหร่ อยากแถมให้เพลงหนึ่งเพราะว่านี่ไม่มีใน list แต่ทุกคนร้องกันเสียงดังก็เลยอยากแถมให้เพลงหนึ่ง เห็นทุกคนชอบพี่ปูมากเลยแถมพี่ปูให้เพลงหนึ่ง กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต
แล้วร้องเพลงปูพงษ์สิทธิ์ พงษ์สิทธิ์อะไรก่อนกูร้องได้เหรอ
สองสองสามสาม หกหกสามสาม หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ให้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นตำนาน จากเช้าจนค่ำยังมีวันขวนขวายหากินทำงานรับใช้ น้อง หัวใจนั้นมันร้อนวันเหนื่อยเหลือหลายเจ้านาย เจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงสามมา หัวใจไม่เคยว่า ทุกคนมา และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา ขอบคุณครับผม